สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่าเอ่อโรงงานประกอบรถยนต์
ค่ะ
แล้วก็ตำนานเทพกรีกโบราณ
โห คนละเรื่องเลย
กับเคล็ดลับมายากลในร้านเหล้าเนี่ย มันจะมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไง ฟังดูแล้วแต่ละอย่างนี่มันอยู่คนละจักรวาลกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เหมือนจับปลามาปีนต้นไม้ แต่เรื่องราวที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญของความคิดสร้างสรรค์ที่พลิกโลกมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน
ใช่แล้วครับ และนั่นก็คือแก่นของหนังสือที่เราจะมาเมาส์กันในวันนี้ กับหนังสือศิลปะแห่งการคิดไขว้หรือ Crossover Creativity
เขียนโดยคุณ Dave Trott ค่ะ แปลโดยคุณแพรพลอยมหาวรรณจากสำนักพิมพ์วีเลิรน์
ครับ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการถอดรหัสว่าการลากเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันเลยมาชนกันเนี่ย มันสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ยังไง และที่สำคัญคือเราจะขโมยหลักการพวกนี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้แบบไหนบ้าง เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่เลยดีกว่า แนวคิดคิดไขว้ที่ว่าเนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ถ้าจะให้สรุปแบบรวบรัดที่สุดตามแนวคิดของคุณ Dave Trott นะคะ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ใช่พรสวรรค์ลึกลับอะไรเลย แต่มันคือทักษะค่ะ
ทักษะเหรอครับ
ใช่ค่ะ เป็นทักษะในการเชื่อมโยงสิ่งที่ไม่เหมือนกันเข้าด้วยกัน เขาถึงกับนำเสนอเป็นสมการที่แบบเรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก นั่นก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม
ค่ะ
เอ่อ ผมว่าผมเรียนเลขมาไม่ผิดนะ
ใช่ค่ะ ตามหลักคณิตศาสตร์มันต้องเป็นสอง
ครับ มันต้องเท่ากับสองสิครับ
แต่ว่าในโลกของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้น ความหมายของสมการนี้ก็คือการนำความรู้จากศาสตร์หนึ่งซึ่งก็คือหนึ่งมาผสมกับอีกศาสตร์ที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็คืออีกหนึ่ง
อืม
ผลลัพธ์ที่ได้มันจะไม่ใช่แค่สองค่ะ แต่มันคือการเกิดสิ่งใหม่ที่มีคุณค่าแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ซึ่งก็คือสามนั่นเอง
อ๋อ เข้าใจละ มันต่างจากการคิดแบบเส้นตรงหรือ linear thinking ที่เราค่อยๆ ต่อยอดของเดิมไปทีละนิด
ถูกต้องค่ะ อันนี้มันคือการกระโดดข้ามไปหาคำตอบใหม่ที่ไม่มีใครมองเห็นมาก่อนเลย
พอจะเห็นภาพแล้วครับ มันเหมือนกับเรามีวัตถุดิบสองอย่าง แต่แทนที่จะได้แค่ซุปที่เกิดจากวัตถุดิบสองอย่างนั้น เรากลับได้อาหารจานใหม่ ที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย ซึ่งในหนังสือก็ย้ำใช่ไหมครับว่า ความคิดสร้างสรรค์มันไม่ได้เกิดจากความว่างเปล่า สมองเราต้องการวัตถุดิบพวกนี้
ถูกเพ้งเลยค่ะ หน้าที่ของเราก็คือการทำตัวเป็นเหมือนฟองน้ำหรือจะเป็นนักสะสมก็ได้ คือต้องคอยซึมซับข้อมูลจากทุกศาสตร์ทุกแขนงเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์กีฬา
หรือแม้กระทั่งเรื่องซุบซิบดาราเรื่องตลกในวงเล่า
ใช่ค่ะ อะไรก็ได้หมดเลย
แปลว่าการที่เราไถมือถือดูคลิปแมวตลกตลกก็ถือเป็นการเก็บวัตถุดิบได้เหมือนกันใช่ไหมครับ แบบนี้จะได้เอาไปอ้างกับที่บ้านได้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะเราไม่มีทางรู้ล่วงหน้าได้เลยว่าข้อมูลชิ้นไหนจะไปจุดประกายเชื่อมกับข้อมูลชิ้นไหนในหัวเรา
ครับ
พอถึงเวลาที่เหมาะสม สมองส่วนจิตใต้สำนึกของเรา จะทำหน้าที่เป็นแม่สื่อจับคู่ข้อมูลพวกนี้ให้เองโดยอัตโนมัติ แล้วก็ปิ้ง กลายเป็นไอเดียใหม่ๆ ขึ้นมาเอง
ฟังดูน่าสนใจมากครับ แต่ผมว่าเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น เรามาดูตัวอย่างจริงจากในหนังสือกันดีกว่า เริ่มจากเรื่องที่ผมทึ่งมากเลย เมื่อดนตรีโซลมาเจอกับสายพานการผลิตในโรงงานรถยนต์ มันมาเจอกันได้ยังไงครับเนี่ย
เรื่องนี้ต้องย้อนไปที่เบอร์รี่กอร์ดี้ผู้ก่อตั้งค่ายเพลงโมทาวในตำนานเลยค่ะ ก่อนที่เขาจะมาปฏิวัติวงการเพลง เขาเคยเป็นคนงานในโรงงานประกอบรถยนต์ของฟอร์ดมาก่อน
อ๋อ ครับ
ซึ่งในยุคนั้นคือสุดยอดแห่งระบบการผลิตเลยนะคะ ทุกวันเขาจะเห็นภาพเดิมๆ คือโครงเหล็กเปล่าๆ ไหลมาตามสายพาน แล้วคนงานแต่ละคนก็จะทำหน้าที่ของตัวเอง ติดประตูใส่เครื่องยนต์พ่นสี
จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นรถยนต์คันงามออกมาจากปลายสายพาน
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าทำไมเราจะทำแบบนี้กับมนุษย์ไม่ได้ล่ะ
เดี๋ยวครับ คือแทนที่จะมองศิลปินเป็นแค่คนมีพรสวรรค์ เขากลับมองว่าศิลปินเป็นวัตถุดิบที่ต้องผ่านกระบวนการแปรรูปเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาเอาโมเดลโรงงานมาใช้กับค่ายเพลงเลย เขาไม่ได้รอให้ศิลปินเก่งขึ้นมาเอง แต่เขาสร้างระบบที่จะปั้นคนธรรมดาให้กลายเป็นดาว
ระบบแบบไหนครับ
เขาสร้างโรงเรียนเตรียมศิลปินที่สอนทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่การออกแบบท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์โดยชอลลี่แอตคินส์ การพัฒนาบุคลิกภาพโดยแม็กซีนพาวที่สอนกระทั่งวิธีนั่งวิธีเดินวิธีพูด
โห ละเอียดมาก
ค่ะ เพื่อให้ศิลปินผิวสีในยุคนั้นได้รับการยอมรับในสังคมวงกว้าง ไปจนถึงการสร้างมาตรฐานดนตรีที่เป็น sound เฉพาะตัวของโมทาวโดยมีวง House Band อย่าง The Funk Brothers เป็นกระดูกสันหลัง
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การเอาระบบที่มันดูแข็งทื่อแบบโรงงาน มาใช้กับศิลปะที่ต้องการความอิสระเนี่ย มันไม่เสี่ยงที่จะทำให้ความคิดสร้างสรรค์หายไปเหรอครับ มันไม่กลายเป็นการผลิตศิลปินแบบเดียวกันออกมาจากบล็อกเดียวกันหมดเหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และหลายคนก็คิดแบบนั้น แต่ผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้าม ระบบของกอร์ดี้ไม่ได้ทำลายความคิดสร้างสรรค์นะคะ แต่มันสร้างสนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย
สนามเด็กเล่นที่ปลอดภัย
ค่ะ คือมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรง ทั้งดนตรี การแสดง บุคลิกภาพ พอศิลปินไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นฐานพวกนี้ เขาก็มีพลังงานเหลือเฟือที่จะใส่ความเป็นตัวของตัวเองลงไปในผลงานได้อย่างเต็มที่
อ๋อ
ผลก็คือเราได้ทั้ง The Supremes The Temptations Marvin Gaye Stevie Wonder ซึ่งแต่ละคนก็มีสไตล์ที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง บทเรียนสำคัญเลยก็คือ ระบบกับศิลปะไม่ใช่ศัตรูกันค่ะ
น่าสนใจมากครับที่ระบบที่ดูน่าเบื่อกลับสร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่บางครั้งเราก็ต้องใช้วิธีที่ตรงกันข้ามเลยใช่ไหมครับ คือเอาสิ่งที่สนุกสนานมากๆ มาแก้ปัญหาที่น่าเบื่อสุดๆ อย่างเรื่องที่กองทัพสหรัฐต้องไปพึ่งการ์ตูนโป๊เนี่ย เรื่องนี้มันเป็นมายังไงครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูพาดหัวข่าวแปลก ๆ ดีนะ แต่ปัญหามันเริ่มจากเรื่องที่น่าเบื่อมากจริง ๆ ก็คือทหารเกณฑ์หนุ่ม ๆ วัยรุ่นเนี่ย ไม่มีใครอยากอ่านคู่มือซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์หรอกค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ ตัวหนังสือพรืดเป็นตับ
ใช่ค่ะ ผลก็คืออะไร อุปกรณ์ราคาแพง ๆ พังเสียหายเพียบ เพราะดูแลไม่ถูกวิธี ซึ่งมันกระทบต่อความพร้อมรบของกองทัพโดยตรงเลย
แล้วทางออกที่ว่านี้มันสร้างสรรค์ขนาดไหนครับ
กองทัพก็เลยคิดนอกกรอบสุดๆ ค่ะ เขาไปจ้างวิลไอส์เนอร์ นักวาดการ์ตูนชื่อดังในยุคนั้นมาทำคู่มือใหม่ทั้งหมด ในรูปแบบนิตยสารการ์ตูนชื่อ พี เอส Magazine
อ๋อ ทำเป็น comic เลย
ใช่ค่ะ และทีเด็ดของมันก็คือการสร้างตัวละครสาวสวยหุ่นดี สุดเซ็กซี่ชื่อคอนนี่รอดให้มาเป็นคนสาธิตวิธีการดูแลอุปกรณ์ต่างๆ
การลดทอนคุณค่าของผู้หญิงหรือมีประเด็นเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเหรอครับ ในยุคนั้นถ้าเป็นสมัยนี้คงเป็นดราม่าใหญ่โตไปแล้ว
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ แน่นอนว่าถ้ามองด้วยสายตาของยุคปัจจุบัน มันอาจจะมีประเด็นที่น่าถกเถียงเยอะมาก แต่ในบริบทของยุคนั้น ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เป้าหมายหลักของกองทัพคือประสิทธิภาพ
ครับ
เขามองว่าปัญหานี้ต้องแก้ให้ได้ และวิธีที่ได้ผลที่สุดคือ การสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายด้วยภาษาของเขาเอง ซึ่งก็คือทหารหนุ่มวัยฉกรรจ์
และผลเป็นไงครับ
ผลลัพธ์ก็คือ ทหารหนุ่มๆ แย่งกันอ่านนิตยสารเลยค่ะ เพื่อจะดูรูปคอนนี่รอดแต่ระหว่างที่เพลิดเพลินอยู่นั้น พวกเขาก็ซึมซับความรู้ทางเทคนิคเข้าไปด้วยโดยไม่รู้ตัว อัตราความเสียหายของอุปกรณ์ก็ลดลงฮวบฮาบเลย นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของ edutainment หรือการเปลี่ยนยาขมให้เป็นขนมหวานที่ได้ผลชะงัดเลย
บทเรียนจากเรื่องนี้ก็คือ ถ้าอยากจะเอาชนะความน่าเบื่อ บางทีการบังคับก็ไม่ได้ผล แต่ต้องใช้การล่อใจด้วยสิ่งที่กลุ่มเป้าหมายของเราสนใจอยู่แล้วแทนสินะครับ
ถูกต้องค่ะ จากเรื่องที่ใช้ความสนุกเข้าสู่ มาดูเรื่องที่ซีเรียสขึ้นมาหน่อย แต่ก็ใช้หลักการคิดไขว้ที่น่าทึ่งไม่แพ้กัน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเอาความรู้ทางชีววิทยาของช้าง มาใช้แก้ปัญหาเด็กนักเรียนตีกัน
ช้างเหรอครับ เด็กนักเรียนตีกันไปเกี่ยวอะไรกับช้างได้ล่ะครับ ปกติเวลาเด็กมีเรื่องกัน ครูก็มักจะมองว่าเป็นปัญหาเรื่องนิสัยไม่ดี หรือจริยธรรม แล้วก็ใช้วิธีลงโทษ เรียกผู้ปกครอง ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ผล
ใช่ค่ะ เพราะนั่นคือการมองปัญหาในกรอบของศีลธรรม แต่คุณ Dave Trott เสนอให้เราลองเปลี่ยนกรอบ หรือ reframing ปัญหาดู
เปลี่ยนกรอบ
ค่ะ เขาเชื่อมโยงพฤติกรรมก้าวร้าวของเด็กหนุ่มวัยรุ่น เข้ากับปรากฏการณ์ที่เรียกว่าตกมันหรือ musth ในช้างพลายตัวผู้
ตกมันที่ช้างจะดุร้ายมากๆนั้นน่ะหรอครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นสภาวะที่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในตัวช้าง พุ่งสูงขึ้นกว่าปกติถึง หกสิบ เท่า ทำให้มันก้าวร้าวอย่างที่ควบคุมไม่ได้ ประเด็นสำคัญคือมันเป็นเรื่องทางชีววิทยาไม่ใช่เรื่องของศีลธรรม
อ๋อ ไม่ใช่นิสัยไม่ดีของช้าง
ไม่ใช่เลยค่ะ เมื่อเรามองแบบนี้วิธีจัดการมันก็เปลี่ยนไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วพอเปลี่ยนมุมมองวิธีแก้ปัญหาก็เปลี่ยนตามไปด้วยเลยสินะครับ
แน่นอนค่ะ เวลาควานช้างเจอช้างตกมัน เขาจะไม่เข้าไปตีหรือสั่งสอนช้าง เพราะนั่นเท่ากับฆ่าตัวตาย สิ่งที่เขาทำคือแยกช้างตัวนั้นออกไปในที่ปลอดภัย แล้วก็รอให้พายุฮอร์โมนมันสงบลงเอง
ครับ
เมื่อนำหลักการนี้มาปรับใช้กับนักเรียนที่กำลังมีเรื่องกัน แทนที่จะดุด่าลงโทษต่อหน้าเพื่อนๆ ซึ่งมันเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟ ก็เปลี่ยนเป็นแยกเด็กคนนั้นออกมาในที่สงบสงบ
เช่นห้องพักครู
ใช่ค่ะ เพื่อให้ระดับฮอร์โมนอะดรีนาลีนและเทสโทสเตอโรนลดลง และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การตัดผู้ชมหรือเพื่อนๆออกไป เพราะบ่อยครั้งที่วัยรุ่นสู้กันก็เพื่อรักษาหน้าพอไม่มีคนดูแรงจูงใจที่จะสู้ต่อก็ลดลงไปเยอะ
นี่คือพลังของการเปลี่ยนกรอบจริง ๆ นะครับ พอเราเปลี่ยนจากมองว่าเป็นปัญหาเด็กเลว มาเป็นปัญหาทางชีววิทยา วิธีแก้ปัญหาก็เปลี่ยนจากการลงโทษ มาการจัดการที่มีประสิทธิภาพกว่าเยอะเลย
และเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ จะพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า ไอเดียเปลี่ยนโลกมันมาจากที่ไหนก็ได้จริง ๆ แม้แต่จากคลิปสอนมายากลใน YouTube ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องโปรดของผมเลยครับ เป็นเรื่องของคุณฮอร์เคโอดอน ช่างซ่อมรถยนต์ชาวอาร์เจนตินา ที่วันดีคืนดีเขาก็นั่งดูคลิปใน YouTube
ค่ะ
ที่สอนวิธีเอาจุกคอร์กที่เผลอทำตกลงไปในขวดไวน์ออกมา ซึ่งวิธีในคลิปก็คือ ใช้ถุงพลาสติกสอดเข้าไปในขวด เป่าลมให้ถุงพองออก จนมันโอบรัดจุกคอร์กไว้ แล้วก็ค่อยๆ ดึงออกมา
เป็นเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่คนรักไวน์อาจจะเคยเห็นผ่านตา แต่สำหรับโอดอนมันไม่ใช่แค่นั้นค่ะ คืนหนึ่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับความคิดที่แวบเข้ามาในหัว ว่าถ้าจุกคอร์กคือหัวของเด็กทารก และขวดไวน์คือมดลูกของแม่ล่ะ
โห แค่คิดก็สุดยอดแล้ว
ใช่ค่ะ เขาเชื่อมโยงกลไกฟิสิกส์ง่าย ๆ ที่เห็นในคลิป เข้ากับปัญหาทางการแพทย์ที่ร้ายแรงมาก นั่นคือภาวะคลอดยากที่ทารกติดอยู่ในช่องคลอด
ซึ่งในสมัยก่อนวิธีแก้ปัญหานี้มันน่ากลัวมากเลยใช่ไหมครับ
น่ากลัวและอันตรายมากค่ะ แพทย์ต้องใช้คีมเข้าไปคีบหัวเด็กออกมา ซึ่งเสี่ยงต่อการบาดเจ็บทั้งแม่และเด็ก หรือไม่ก็ใช้เครื่องดูดสุญญากาศ ซึ่งก็มีความเสี่ยงเช่นกันค่ะ
ครับ
แต่แล้วช่างซ่อมรถคนนี้ก็เอาไอเดียจากคลิปมายากลมาประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ชื่อว่า Odin Device
มันคือถุงพลาสติกที่มีปลอกสอดเข้าไปรอบศีรษะทารก แล้วก็เป่าลมให้พองเหมือนในขวดไวน์แล้วก็ค่อยๆ ช่วยดึงทารกออกมาอย่างนุ่มนวลใช่ไหมครับ คือมันน่าทึ่งมากที่ว่าทั้งวงการแพทย์ที่มีผู้เชี่ยวชาญเต็มไปหมด กลับคิดไม่ออก แต่คนที่แก้ปัญหานี้ได้กลับเป็นคนนอกวงการอย่างช่างซ่อมรถ
นั่นแหละค่ะ คือประเด็นสำคัญที่สุด คนนอกมักจะมีข้อได้เปรียบ เพราะเขาไม่มีสิ่งที่เรียกว่า the curse of knowledge หรือคำสาปแห่งความรู้
คำสาปแห่งความรู้
ค่ะ คือเขาไม่ถูกกรอบความคิดเดิมๆ หรือวิธีปฏิบัติที่ทำต่อๆกันมาจำกัดไว้ ทำให้เขามองเห็นทางออกที่เรียบง่ายและแตกต่างออกไปได้ เรื่องนี้ให้บทเรียนที่ทรงพลังมากว่า อย่าได้ดูถูกความรู้ที่ดูเหมือนจะไร้สาระเด็ดขาด เพราะวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นวัตถุดิบที่ใช้เปลี่ยนโลกได้จริง ๆ
โอ้โห แต่ละเรื่องนี้พีคมากจริง ๆ ครับ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว พอจะกลั่นออกมาเป็นเคล็ดลับ หรือกฎที่เอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยไหมครับ
ได้แน่นอนค่ะ จากกรณีศึกษาทั้งหมด เราสามารถสังเคราะห์ออกมาเป็นกฎแห่งการคิดไขว้ สี่ ข้อที่น่าสนใจมาก ข้อแรกเลยคือ จงเป็นคนตะกละในข้อมูลค่ะ
ตะกละในข้อมูลหมายถึงว่าให้เราเสพทุกอย่างเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ คือต้องบริโภคสื่อให้หลากหลายมาก ๆ อย่าอ่านอย่าดูแค่เรื่องที่เกี่ยวกับงาน หรือสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้ว ลองไปอ่านเรื่องสถาปัตยกรรม ฟังพอดแคสต์เรื่องประวัติศาสตร์ ดูสารคดีชีวิตสัตว์
เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าจุดไหนจะไปเชื่อมกับจุดไหนในอนาคต
ถูกต้องค่ะ
ข้อที่ สอง ก็น่าจะต่อเนื่องกัน คือเคารพความบังเอิญ หรือ respect serendipity ใช่ไหมครับ คืออย่ามองข้ามเรื่องตลกๆ หรือเรื่องแปลกๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ให้ลองถามตัวเองเล่นๆ เสมอว่า เอ๊ะ เรื่องนี้มันมีหลักการอะไรซ่อนอยู่ไหมนะ แล้วเราเอาไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ เหมือนที่คุณโอดอนทำกับคลิปขวดไวน์นั่นแหละค่ะ และข้อที่ สาม คือ เปลี่ยนบริบทเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ อันนี้เป็นเทคนิคที่ทรงพลังมาก เวลาเราคิดงานไม่ออกหรือเจอปัญหาที่แก้ไม่ตก
อ่าฮะ
ลองยกปัญหานั้นออกจากบริบทเดิมๆ และเอาไปวางในบริบทใหม่ดู เช่น ถ้าปัญหาการตลาดที่เราเจออยู่ตอนนี้ มันเป็นเรื่องในสนามฟุตบอล โค้ชจะแก้เกมยังไง
อ๋อ หรือถ้าโปรเจกต์ที่ติดขัดอยู่ตอนนี้เป็นหนังเรื่องหนึ่ง ผู้กำกับจะเล่าเรื่องนี้ให้น่าสนใจได้ยังไง
ใช่เลยค่ะ การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้มักจะทำให้เราเห็นทางออกใหม่ ๆ
และข้อสุดท้ายนี่ผมว่าท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรามากเลย คือความไม่รู้คือพลัง Ignorance is power ปกติเราจะคิดว่าต้องรู้ให้เยอะๆถึงจะดี แต่หนังสือเล่มนี้กลับบอกว่าบางทีความไม่รู้ก็เป็นข้อดี
ใช่ค่ะ แต่มันมีเงื่อนไขนะคะ ไม่ได้หมายความว่าให้เราต้องรู้อะไรเลย แต่หมายถึงการกล้าที่จะมองปัญหาแบบคนนอก กล้าที่จะถามคำถามที่อาจจะดูโง่ๆในสายตาผู้เชี่ยวชาญ
เพราะบางครั้งผู้เชี่ยวชาญเองนั่นแหละที่ติดอยู่กับกับดักความคิดเดิม
ถูกต้องค่ะ จนมองไม่เห็นทางออกที่มันง่ายที่สุดที่อยู่ตรงหน้า เหมือนกับเรื่อง Odon Device นั่นเอง
ๆ แต่ในทางปฏิบัติมันก็มีความเสี่ยงใช่ไหมครับ ที่คนนอกจะมองข้ามความซับซ้อนที่สำคัญสำคัญไป จนอาจสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาได้
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความสมดุลที่ต้องหาให้เจอ ความไม่รู้ในที่นี้คือพลังในการตั้งคำถามที่ไม่ถูกพันธนาการด้วยกฎเกณฑ์เดิมๆ แต่เมื่อได้ไอเดียมาแล้ว ก็ยังต้องอาศัยความรู้จากผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาและตรวจสอบความเป็นไปได้อยู่ดี
ครับ เหมือนคุณโอดอนเมื่อได้ไอเดียแล้ว เขาก็ต้องไปทำงานร่วมกับแพทย์และวิศวกรเพื่อทำให้อุปกรณ์ของเขาใช้งานได้จริงและปลอดภัย
ใช่แล้วค่ะ มันคือการทำงานร่วมกันระหว่างมุมมองที่สดใหม่ของคนนอก กับความรู้ลึกซึ้งของคนใน
ทั้งหมดนี้ก็คือพลังของการคิดไขว้นะครับ การมองเห็นความเชื่อมโยงในสิ่งที่ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้ มันไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นทักษะที่เราทุกคนฝึกฝนกันได้จริง ๆ
และต้องย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เรานำมาเมาส์กันในวันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆ เท่านั้นนะคะ ในหนังสือศิลปะแห่งการคิดไขว้ที่เขียนโดย Dave Trott แปลโดยคุณแพรพลอยมหาวรรณและจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์ยังมีกรณีศึกษาที่สนุกและเปิดสมองแบบนี้อีกเป็นร้อยเรื่องเลยค่ะ
ใช่เลยครับ การพูดคุยของเราในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นเหมือนการจุดประกาย ให้อยากไปหาหนังสือฉบับเต็มมาอ่านกันต่อนะครับ รับรองได้เลยว่าคุ้มค่าทุกนาทีที่อ่านแน่นอน
ก่อนจะจากกันไป อยากฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดเล่น ๆ กันดูนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราตอนนี้มีความรู้สองอย่างที่เรามีอยู่แล้ว แต่มันดูไม่เกี่ยวข้องกันเลย ถ้าเราลองจับมันมาผสมกัน มันอาจจะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างที่เรากำลังเจออยู่ หรือสร้างโอกาสอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมาได้บ้าง ลองนึกดูนะคะ
สำหรับวันนี้รายการคู่หู เอ ไอ เมาท์หนังสือ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ
ถ้าชื่นชอบการเมาส์มอยความรู้ย่อยง่าย และนำไปใช้ได้จริงแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ